ขอพื้นที่ทำงานหน่อยครับ
ดันอีกหน่อยดันอีกหน่อย
ขอก่อนนะครับ ขอก่อนนะครับ เดี๋ยวเชิญจะไปรอด้านบนได้ไหมครับ
ได้เปล่าได้เปล่า
ขอพี่ขวดหนึ่ง
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวขึ้นรอด้านบนนะครับ
ล้างล้างเท้าหน่อยทาง
ยังไงก็ได้ถ่ายนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวขึ้นรอด้านบนก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับขึ้นรอด้านบนก่อนนะครับ ข้างหลังหน่อยนะข้างหลังขึ้นมาด้านบนเร็วๆ
ได้เข้าไปแล้วโอ้ยล้างไปแล้ว ไปไปไป
เ
เชือกสุดท้าย
ยังไงก็ได้แน่ครับ
เดี๋ยวรอสไลด์
ครับ ครับ
สไลด์ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวทุกคนกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมีภารกิจสำคัญหนึ่งภารกิจนะเป็นภารกิจสำคัญนะผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวรอไปกับผมนะครับเดี๋ยวคืนนี้หนึ่งทุ่มกว่าๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำภารกิจสำคัญอันหนึ่งนะกดติดตามไว้นะครับวันนี้เราผมฝากอย่างนี้ครับคือ ผมเข้าใจเวลาที่มันเกิดน้ำท่วมหลายคนแต่เนี้ยมันคือเป็นการซ้ำเติมคนอื่นคือเราไปปล้นคนอื่นเขาไม่ได้นะครับไปเอาของมึนเมาออกมาอย่างเงี้ยไม่ work เลยนะครับไปทำทำไม ทุกคนก็ต้องทำมาหากินทำสัมมาอาชีพนะแต่อย่าไปซ้ำเติมกันนะมันดูแย่แล้วมันทำให้คนภาคอื่นเขามองแล้วก็จะรู้สึกทำให้คนที่เขาเป็นคนดีได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับผมเจอมีแต่คนน่ารักจิตใจดีแต่คนส่วนน้อยที่ไปทำแบบนี้มันทำให้คนอื่นได้รับผลกระทบนะครับอย่าไปทำแบบนั้น นะ อันนี้เรามีคันอื่นเรียบร้อยยัง คันอื่นเคลื่อนย้ายยัง
ยังยัง
ยังใช่ไหม
มันมีคันเดียวตรงนี้พี่
ได้ยังตรงนี้มีหนึ่งคันแล้วมี
อีกคันหนึ่งอยู่หน้าเซเว่นตรงเบสที่เราลงน้ำ
เอายังเก็บไว้ยังนั้น
ไหนพี่
กำลังรอหน้าเซเว่นตรงที่เราลงเรือพี่อ๊อฟที่เราไป
อ๋อปักหมุดไว้ยังตรงนี้
เดี๋ยวชาวบ้าน
ตรงนี้ปักหมุดไว้แล้ว
อ่าโอเคมาเดี๋ยวมาถ่ายรูปกันมา เอามา
เบาครับเข้าเบาไม่ต้อง
เซลฟี่เลยนะเซลฟี่เลยนะไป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 
ไป
ที่เดิมไปที่เดิมมามามา
ไม่ต้องมุดเข้าครับค่อยๆ
เซลฟี่เลย
ถ่ายกันทุกคนครับ ระวังค่อยๆเข้านะครับค่อยๆเข้านะครับ คนที่อยู่
พี่โดนพี่โดนถ่ายรูปหน่อย
นะครับ
ถ่ายรูปหน่อยพี่โดนปิดกล้องปิดกล้องกล้องเปิดไว้
ถ่ายแล้วเดินออกนะครับ เซลฟี่ได้เซลฟี่นะครับ
มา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  พี่มา
มาเลยครับ
ถ่ายแล้วเดินออกนะครับ
นี่อ๋อหลานเหรอ นี่เห็นไหมได้ยาเอายาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายแล้วเดินออกนะครับ
เป็นเป็นไทยอยู่ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับขออนุญาต
พี่ได้ยังพี่
เดี๋ยวขออนุญาตให้เด็กก่อนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิวนี้หน่อยครับ มารอมารอนานแล้วขอถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวขออนุญาต
อันนี้ยังไม่ถึงเดือนใช่ไหม กี่วันแล้วพี่ ครับ สิบกว่าวันนี้ระวังนะระวังระวังระวังลื่นนะ พี่เข้าไปเลยไปเดี๋ยวขึ้นไปเลย
เซลฟี่ได้เซลฟี่เลย
บัง
เร็วได้เลยแบบ
ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองเรียบร้อยครับ
โอเค นี่นี่เอาเอานี่นี่ให้ให้บอกหน่อยอ่ะว่าไงฝากถึงคนใต้ไงบ้างอ่ะ
ขอไปไป
ฝากขอโทษแทนชาวหาดใหญ่คนที่ไม่น่ารักนะคะ คนที่ทำตัวไม่น่ารักกับพี่กันแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ แล้วก็จะบอกว่า ขอเป็นตัวแทนชาวหาดใหญ่ทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆเลยที่แทนแทนทุกคนเลยอ่ะ เพราะว่าเขามาตั้งแต่วันแรก ๆเลยนะคะ แล้วก็ที่ดูรถเขาคันละเป็นล้านอ่ะ เสียหายแบบเยอะมากตอนนี้นะคะ ก็คือชาวหาดใหญ่ทุกคนตอนเนี้ย ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ฝากขอโทษแทนบางคนที่เขาไม่ได้น่ารักกับทีมงานหรือว่าอะไรด้วยนะคะพี่ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
โอ้ยถ่ายให้หน่อยเร็ว คนดีของสังคม
ขอบคุณครับ
นะครับ เอฟ เอฟ ซี เอารังนกมาให้
เอาอะไรอ่ะ
รังนกดิบครับ
ฮะ
รังนกดิบ
รัง รังนกดิบเหรอ
รังนกนางแอ่นดิบเอาไปตุ๋น
รอเก็บได้นานไหมพี่นี่
เก็บได้นานเป็นปีครับ
โอ้พี่ขอบคุณมากขอบพระคุณขอบคุณขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณน้ำใจมาก ขอบคุณมากไม่เคยได้ทานรังนกครั้งแรกในชีวิตนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ขอถ่ายรูป
ยายถ่ายไม่เป็นเลยยาย
กล้องนี้นะครับ
ถ่ายไม่ติดจ้า
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามอีกรูปนะครับหนึ่งสองสามเรียบร้อยครับครับ
แม่ถ่ายก่อนแม่ถ่ายก่อนถ่ายไม่ติดตรงนี้ถ่าย
โอเคครับ หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองโอเคครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าไปงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปไล่เก็บเรืออีกนะครับหลายคันแล้วก็เดี๋ยวทุกคนกดติดตามไว้เดี๋ยวผมมีภารกิจหนึ่งให้ทุกคนดูนะครับทุกคนดูเดี๋ยวเราจะมีภารกิจหนึ่ง กดติดตามไว้ครับโอเคไปเดี๋ยวลงไลฟ์เลยด้านบนเป็นไงเดี๋ยวดูก่อน อ่าทุกคน ผมบอกแล้วนะกดติดตามไว้นะครับโอเคครับ
อุ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึง